Wow. See that? Beautiful.
Oh, yeah.
วันนี้หน่องพามาที่ Joann Fabric นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นนะคะ ก็เขาจะเป็นแพทเทิร์นแบบสำเร็จรูปเนาะ เราก็จะได้แบบตัดเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวลองไปฝึกมือกันนะคะ เดี๋ยวเราเลือกแบบที่เราอยากได้ เขาลด 40% นะคะ เดี๋ยวเราต้องดูราคาแต่ละแบบเนาะ น้องมีผ้าไหมจีนมา1ผืนนะคะ ก็ประมาณน่าจะ 7 เมตร ไม่แน่ใจซื้อมาตั้งแต่ปี 2016 เดี๋ยวลองมาตัดเสื้อสไตล์นี้กันนะคะ แบบนี้ก็น่ารัก แบบนี้ราคา 32 เหรียญนะคะ 32 US dollar 32
But
and
before
discount
40% off.
40% off ก่อนราคาที่เขาจะลดนะคะ ก็หลังราคาลด after discount like a 19
$19.
oh $19 19 เหรียญ
One.
Only one, just only one.
One.
Yeah.
Oh, okay.
ด้านนี้จะถูกกว่า อันนี้ 2 เหรียญกว่านะคะ ก็อันนี้ผ้ากันเปื้อนเนาะ ตัดผ้ากันเปื้อนแบบน่ารักน่ารัก ก็เขาก็จะมีแบบเดียว แต่เดี๋ยวลองซื้อไปหัดทำเล่นดู เพราะว่าหน่องไม่ค่อยได้ใช้จักรเลย จักรก็คือซื้อมาแต่แทบจะไม่ค่อยได้เปิดเลยอะนะ ถ้าราคาประมาณเนี้ยเนาะ 2 เหรียญ99 เซนต์ หน่องอยากได้เป็นแพทเทิร์นกางเกง แต่อันนี้ก็น่ารักดี เดี๋ยวลองดู 2 เหรียญ99 เซนต์อะ มันก็ไม่แพง คือแพทเทิร์นเนี่ยจะเป็น 1 ชิ้นนะคะ ถ้าเป็นเซตก็จะแพงขึ้นมา That's expensive because of package.
Well, some are different too. Some like 21.
อ๋อ อือหือ
This one here,
ด้านนี้จะราคาแพงหน่อย
20. It just depends.
$20 different อือหือ
Depends on which one you get.
Different pattern, yeah, different design.
Yeah.
Yeah, some design may be easy or some
Right.
difficult or more detail.
Here's one for 19.
Uh-huh.
But after 40% off. So this one would be about
Not expensive.
$12.
$12.
Yeah. Discount.
อือหือ
Oh, that's pretty.
Yeah, apprentice.
Oh.
ผ้ากันเปื้อนนะคะ ก็2เหรียญ99เซนต์ pattern ชุดนี้เดี๋ยวเราก็ไป copy ไปลอกไปทำได้ง่ายๆ ก็สำหรับคนที่ชอบตัดเย็บเสื้อผ้านะ
You can drawers.
อ๋อ ในนี้ก็มีนะคะ
3.99.
เขาก็จะมีข้างในให้เลือก
You can look.
ว้าว But then price 3.99 เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบเขาให้เลือกเลย บางอันก็ระบุไว้ 40% บางอันก็จะเขียนราคาไว้ชัดเจน That's almost 3.99 อ๋อ only one, that's 3.99 each เนี่ยเขาก็จะระบุไว้ อ๋อ อันนี้จะเป็นความสนุกสนานของสาวๆที่ชอบตัดเย็บเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะหน่องว่า เนี่ยค่ะก็จะมีแบบ แต่หน่องอยากได้กางเกง Very good ดีมากๆ <laughs> ดูแบบนี้แบบเสื้อผ้าเด็ก น่ารัก So cute. Sound like some is this new collection and old collection. บางอันเก่าแล้วก็มาลดราคาอย่างนี้เนาะ น้องอยากได้แบบกางเกงมากกว่าที่จะเป็นแบบกระโปรงเนาะ กางเกง อยากได้แพทเทิร์น มุมนี้แสดงว่ามีแต่เสื้อแล้วก็เสื้อผ้าเด็ก ถ้าเป็นของเด็กจะเป็นแบบเหมือนเดรสตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ เจอแล้วนะคะวันนี้หน่องก็เข้ามาที่ Walmart นะคะก็มาหาดู pattern เขาก็จะเป็นเรียกว่าเป็นแบบเสื้อผ้านะคะ เนี่ยค่ะเขาจะบอกไซส์เราก็ต้องดูไซส์ว่าเราไซส์เบอร์ไหนนะคะ อย่างของประเทศไทยหน่องเคยเห็นเขาจะเป็นไซส์ S M L คือมันจะเป็น pattern ที่เราไป Copy นะคะใช้ได้เลยอันนี้ราคา2เหรียญปลายๆก็ตก3เหรียญ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่าเราใช้ไซส์ไหน เมื่อวานที่หน่องพาไปดูนั่นจะเป็นที่ของ Joann Fabric นะคะเพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาอยากจะลองตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ ลองหางานอดิเรกทำในสไตล์ที่ตัวเองชอบเนี่ยค่ะก็ลองดู ซึ่ง เนี่ยค่ะก็ถือว่าราคาไม่แพงคือมันไม่ได้เน้นแฟชั่นอะไรมากมันเป็นเหมือน basic นะคะเสื้อผ้าที่เป็น pattern แบบหน่องก็ไม่แน่ใจว่าหน่องไซส์ไหนเนาะน่าเดี๋ยวต้องถามเพราะถ้าเขาเป็นเบอร์เนี่ยเขาจะเป็นไซส์แบบอเมริกัน คือไม่ ต้องดูด้วยว่าไซส์เล็กคือเบอร์อะไรนะคะไซส์เล็กคือเบอร์อะไร ส่วนใหญ่เขาจะเขียน ไซส์8ถึง18หน่องจะ อยากลองตัดที่เป็นกางเกงมากกว่าเสื้อเดี๋ยวต้องดู เนี่ยค่ะมี pattern หลายแบบเลยกระเป๋าก็มี ที่ครอบ ที่เรารีดผ้านะคะมันคือ เหมือนว่ามันสะดวกนะหมายถึงว่า เราไม่ต้องมานั่งเขียนนั่งวัด pattern เองเขาก็จะมีไซส์ให้เรา เสื้อผ้าเด็กก็มีนะคะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่หน่อง <laughs> อยากจะทำเพราะว่าเรา คือ หน่องเป็นแบบ มันก็เป็นเหมือนงานบ้านงานเรือนนะเราก็จะชอบแบบว่า ตัดเย็บเสื้อผ้าถักโครเชต์อะไรพวกนี้ทำกับข้าว เดี๋ยวน้องขอเลือกก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะเขาก็จะมีหนังสือให้เราดูนะคะแล้วเราก็ไปเลือกตามรหัสเนี่ยค่ะออกมา8543รหัสของเขานะคะหน่องว่าดีมากเลยอ่ะเราก็เปิดแล้วก็เลือกก็คือสามารถที่จะเลือกแบบได้ เนี่ยค่ะเลือกแบบได้ตามต้องการ
So 1606, 8116, 1606.
เนี่ยค่ะสมมติว่าถ้าเราชอบชุดนี้เราก็เปิดรหัสนะคะแล้วก็เปิดเลือกตามที่เราต้องการน้องไม่รู้ว่าแต่ละ Walmart มันมีทุกที่ไหมนะคะเพื่อนๆก็ลองหาดูนะคะถ้าเราชอบงานตัดเย็บนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีโอ้ <laughs> แล้วก็ราคาเขาก็จะระบุไว้นะคะในแบบต่างๆราคาแตกต่างกันไปอย่างเช่นอันนี้6เหรียญกว่า8เหรียญกว่านะคะ
For 1606, but none here. That one's gone.
บางรหัสก็สินค้าหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะไม่มีแล้ว โอเค
So I can look through this.
สะดวกมากรวดเร็วมากลองดูนะคะถ้าเพื่อนๆชอบงานตัดเย็บนะ